Racing Team
แต่อย่างโอ้คนละรุ่นกันนะพี่
ไม่มีคู่นะฮะคนเดียวครับสองชั่วโมงเป็นกำลังใจให้เขาครับ
เอ้า ไม่มีโค้สองชั่วโมงเพื่อไหนวะ
แหม
หนังสติ๊ก <laughs> สายโต๊ะ
ตกก็เมาเขา
ใส่เสื้อเอเลี่ยนกำเนี่ย
โอ้โห
อืมเจ๊เลย
เอาละครับหนึ่งนาทีครับสัญญาณสตาร์ทนั้นเริ่ม
สองนิ้วไอ้เนี่ยสองนิ้ว
นี่แห่ตึงตึงมือ
ขึ้น นะต่อไปนี้ครับหนึ่งนาที เกมการแข่งขันค่อนข้างที่จะสนุกสนานและเร้าใจครับเดี๋ยวเราจะไป
เอ้า สองชั่วโมงผมมีกูหมายถึง
ดูไปชมพร้อมๆกันครับ
หมายถึง
รุนแรงเนี่ย
อ้าวอันนี้ก็เป็นรุ่นแรกโดยเฉพาะแถวหน้า
เจ้าหอแถวหน้ากะ
งงเหรอ
เจ้าหอแถวหน้าเลยบีบูไม่กู
แว่นตาของจัดวันครับเสื้อ พี ที ที รถคาวาซากิ เค แอล เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ
หน้าสองร้อย
และนี่ครับภาพถ่าย
สองร้อยม่อนหน้า
ทางอากาศครับสวยงามเลยทีเดียวครับ เราเห็นทัศนียภาพป่าไม้ และก็แม่น้ำเป็นสระน้ำนะครับด้านหลังก็จะเป็นภูเขา
กว้างๆปตทกว้างๆ
ต่างกันเขา กระดังกันเขา
เอาละครับผู้นำณขณะนี้เราเห็นแล้วนะครับนั่นคือกิตติทัศน์เสิร์ชกระโทกครับ
มันหนึ่งประเด็นเนาะ
ประเทศแล้วก็ก็
เอาละครับผู้ตามนี่ก็จะเป็น
ขาดเลย
เอครับ คู่นี้นี่ขับเคี่ยวกันมานะฮะแล้วก็ที่ ท้ายสุดคนนี้ครับประตัก นินฤาษีครับ ประตักนินฤาษี
เอาละติดเดี๋ยวนะคนติด
คู่กัดกันมาก่อนแต่ว่า เอนซิโร่ เอาละครับนี่คือสเปเกอร์ครับที่ผ่านทางด้านภูเขาไฟ นะครับเอาละครับ อดุลยวิสิทธิ์ครับตามหลังอยู่ครับกิติทัศน์เสกกระโทกนั้นนำอยู่แล้วก็ที่สามครับกำลังจะถูก รุ่นนี้ก็เป็นคาวาซากิ เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ และเข้าสู่ ลายกว้างนะครับทางตรงมาครับ เอาละครับนี่คือผ่านโขดหินครับ พลาดหลุดพลาดลายกันบ้างนะครับเพราะว่านี่คืออุปสรรคครับเอาละครับผู้นำยังเป็นคนเดิมครับสำหรับชุดแรกก็คือ กิติทัศน์เสือกระโทกครับผู้ที่ตามนั้นก็จะเป็นสุปรี อดุลยวิสิทธิ์ครับ และผ่านกองยางมาครับ กิติทัศน์เสือกระโทกก็ยังนำอยู่นะฮะ
ยาวนะยาว
ถือว่าเวลานั้นยังทำได้ดีนะครับ เอาละครับไล่เลียงกันตามจี้ด้านหลังเข้ามาครับ นี่ฮะรถเล็กนี่ก็จะพับรถได้เร็วกว่านะครับสำหรับคาวาซากิ เค เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบครับ ยังอยู่ที่กิติทัศน์เสือกระโทกแล้วก็นี่ฮะโอ้โห การจะผ่านด่านกองหินนะฮะ เนี่ยรถดับด้วย นี่ครับรถได้เร็วครับสำหรับ เค เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับถือว่าเป็น
ผ่านกองเห็นแล้ว
รถขนาดที่พอดีพอดีสำหรับการแข่งขันครับ ลายการขับขี่ที่เรามองจากภาพด้านบนนะครับจะเห็นได้ว่าสภาพสนามนั้นเหมาะสำหรับ การแข่งขันวันนี้เลยทีเดียวครับง่ายและก็ไม่ยากจนเกินไปครับแล้วก็อุปสรรคที่ทำเอาไว้นี่ก็ถือว่าพอดีพอดีครับอดุลสุปรีครับ เอาละครับกิติทัศน์คนนี้ครับใส่เสื้อ เค เอส แอล ธีระ นราวิทย์ อภิชาติแสงชัด จาก เอส แอล Racing นะครับ เขมรัตน์สุนทรราชก็คงจะดูอยู่ครับตอนนี้ครับเป็นตัวแทนคนเดียวของทีม เค เอส แอล ขับขี่ ซี อาร์ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอฟ นะฮะ ที่แรงแต่ว่า แรง ไม่แน่เสมอไปครับ ภาพมาจับอยู่ที่กิติทัศน์เสือกระโทกแล้วก็ผู้ตาม โอ้โห นี่ฮะสุปรีล้มลงไปครับ สุปรีณัฐพลอันดับลงไป วันนี้ทีมงานกองบินต่ำของเรานี่ก็พยายามที่จะ จับภาพมุมสูงให้ทุกท่านได้ชมนะครับ แล้วก็หมายเลขห้าสิบเจ็ดนี่ก็คือณัฐพลอ้าว ลาดล้มลงไปครับเนี่ยฮะ อืม เจอสิ่งกีดขวางเป็นหินครับ หมายเลขหนึ่งสามสำหรับทีม สายเอ ประตักเอ็นดีสีครับหมายเลขยี่สิบแปดครับ พี ที บ้านลูกโป่ง เอาละครับนี่ฮะหนึ่งเดียวจากทีมงาน เค เอส แอล ครับพลาดไปแล้วหนึ่งครั้งครับ ไม่ง่ายนี่ครับ ทีมงานของ เค เอส แอล Racing ครับอภิชาตินะ ถือว่ายังมีประสบการณ์ที่เพิ่งผ่าน การฝึกฝีมือจากค่าย เค เอส แอล Racing มาหมาดๆนะปีที่แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทั้งปีสำหรับอภิชาติ โดยเกมรัฐสุนทรภาค มาอยู่ที่กิตติทัศน์เสริฐกระโทก หมายเลขเจ็ดสิบจาก จี เอส Suspension เชียงใหม่ ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล ครับนี่ฮะ ด้วยประสบการณ์การขับขี่ครับต้องบอกว่ากิตติทัศน์เสริฐกระโทกนี่ ผ่านการขับขี่แข่งขันมาอย่างโชคโชนเลยทีเดียวครับ ยี่สิบแปดประตักดินทิศรีครับ ซี อาร์ เอฟ สองร้อยสามสิบ เอฟ พี ที ที บ้านลูกโป่ง
อ่าวันนี้ครับโหดกันเลยเนาะ
แล้วก็มาอยู่ที่ อภิชาติอีกครั้งหนึ่งครับจาก เค เอส แอล Racing วันนี้ไม่รีบนะฮะเพราะว่าต้องเก็บพละกำลังเอาไว้นะครับขี่คนเดียวสองชั่วโมงนี่ก็
เนาะ ล่มไปแล้วสองสามคัน
ต้องบอกว่า ทั้งอึดทั้งทนเลยครับสำหรับอภิชาติแสงทัศน์
ว่าไปอยู่กลางแล้ว สนามกว้างกันละ
ตัดมาที่คาวาซากิ
ว่าจะมาได้แต่ละลำ
เค แอล เอ็กซ์ และนี่ครับประตักรินทิศรีครับ ประตักรินทิศรีก็ ผ่านไปแล้วหนึ่งด่านครับ และหกสิบห้าก็ใช้สวิตช์ครับ เอาซากิ
นี่โต๊ะโต๊ะ
เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบครับ นี้ก็จะ เอ็นดูโร่
เดี๋ยวแต่
กับ เค แอล เอ็กซ์ สองร้อยสามสิบครับ แอนตาโร่จากทีมและนี่ครับ กิตติทัศน์เสกโท
วันนี้โดดหม้อเนาะ โอ้ดีแต่ อ่า
รุ่นนี้นักแข่งแต่ละคนนะครับจะ การห้ารอบ เปลี่ยนตัวนะ ใครที่ไม่เปลี่ยนตอนห้ารอบจะขี่ตอนหกรอบก็แล้วแต่ครับแต่ก็ไม่ต่ำกว่าห้ารอบนะครับถึงจะมีการเปลี่ยนตัว
ได้ละ แรงละ
มีข้อกำหนดเอาไว้นะครับที่บอกนักแข่งรุ่นนี้ บ่อไปครับนี่ฮะ
นี่แบกน้ำหนักเลย
ลงไปสองบ่อครับแล้วก็ไปต่อสำหรับประตักริน